มดดำเผยชัดความสนิทแอฟทักษอรนนนกุลก่อนทิ้งบอมแซบ จากกรณีภาพคู่แอฟทักษอรนนนกุลชานนท์ขณะเดินพากันไปดูคอนเสิร์ต Orchestra Beauty and the Beast จนเป็นกระแสทำหลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในขณะรายการแฉ พิธีกรมดดำ น็อต แจ็คมีการพูดถึงประเด็นแอฟกับนนนกุลชานนท์ ที่ร่วมงานซีรีส์ด้วยกันล่าสุดมีคลิปและโมเมนต์ความสนิทสนมแถมล่าสุดไปงานคอนเสิร์ต Orchestra Beauty A Night the Beast ก็มาด้วยกันแถมเห็นช็อตหนุ่มนนกุลช่วยถือผ้าคลุมไหล่ให้แม่แอฟอีกต่างหาก มดดำบอกหลังฟังการสัมภาษณ์ของแอฟว่าเหรอซึ่งน็อตและแจ็คกล่าวว่า เล่นละครด้วยกันไม่น่ามีอะไรเนอะซึ่งน็อตได้ย้ำอีกทีว่า เป็นเรื่องปกติที่พระเอกนางเอกถ่ายละครกันเป็นปีไม่มีอะไรหรอกโปรโมทละครหรือเปล่า ด้านมดดำกล่าวว่าแล้วที่เขาแซวว่าแอปมีแฟนเด็กคือใครละยุคนี้ไม่มีแล้วค่ะโปรโมทละคร ส่วนแจ็คก็กล่าวว่าบางทีเล่นละครด้วยกันอาจจะสนิทเป็นเพื่อนก็ได้ ก่อนที่มดดำจะทิ้งบอมว่าใครตอแหลเป็นหมาทำเอาช็อต feel กันไปเลยแจ็คได้แต่ยิ้มตัดจบเบรกดีกว่า ทั้งนี้มีรายงานว่านอกจากร่วมงานกันแล้วแอฟและนนกุลยังสนิทกันมาก มีโอกาสพบเจอกันนอกเวลางานบ่อยๆเช่นไปดูหนังด้วยกัน นอกเหนือจากที่เห็นไปคอนเสิร์ต Orchestra Beauty and the Beast ที่ไปบังเอิญเจอทีมพิธาด้วยล่าสุด เอาเป็นว่างานนี้ทั้งสองจะมีโอกาสพัฒนาขนาดไหนต้องรอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์